ก็คือ เราก็เปลี่ยนเป็นนักลงทุน แล้วก็วิเคราะห์ทุกอย่างเป็น competitive model ทุกอย่าง competitive กันหมด ทุกอย่าง ใช่ไหมคุณจะเก่งเท่าไหร่ไม่สำคัญหรอก คุณกำลังแข่งกับใคร ดาราคนหนึ่งแข่งกับดาราอีกคนหนึ่งทั้งที่เขาบอกเขาไม่ได้แข่งเขาต่างคนต่างอยู่ แต่มันคือการแข่งหาความนิยมหาอะไรต่างๆทั้งหลายใช่ไหม ก็ดูปัจจัยปัจจัยปัจจัยในการแข่งขัน ว่าปัจจัยของแต่ละเรื่องเป็นยังไง บริษัทก็ต้องดูปัจจัย ว่าบริษัทจะชนะหรือจะแพ้ใช่ไหม แล้วก็ต้องวิเคราะห์ตามจริง อย่าไปฟังผู้บริหารเยอะ อย่าไปฟังนักวิเคราะห์ อย่าไปฟังอะไรต่างๆแม้กระทั่งพวกเดียวกัน VI ด้วยกันบอกตรงนั้นดี คุณต้องวิเคราะห์เอง <coughs> เลือกเอง <coughs> นะ แล้วก็จริงๆอย่างที่ว่าเนี่ยการลงทุนเนี่ย มันก็มีหลาย หลายสไตล์หลายสไตล์นะ ซึ่งของผมก็เป็นแบบ long term super stock ใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าหนึ่งมันง่ายดี มันตัดสินใจเลือกบริษัทที่ดีที่สุดแข็งแกร่งที่สุด เติบโต ในราคาสำคัญเรื่องราคา ต้องไม่แพง จะหา megatrend หาผู้ชนะ แล้วก็ราคาถูก แล้วก็ long term trend คือ megatrend นี่จำเป็น เพราะว่า ถ้าบริษัทกำลังตายหมายว่าธุรกิจกำลังแย่อะไร อย่าไปเอา เพราะในที่สุดมันจะตายนะ พวกอย่างพวกหนังสือพิมพ์พวกอะไรต่างๆ พวกนี้มันยังไงก็ไปไม่ได้หรอกใช่ไหมเพราะมันเป็น communication แบบเก่า ซึ่งมันคนก็เปลี่ยนไปอะไรไปใช่ไหม คนมันเปลี่ยน ถึงแม้ว่ายังพอ ลากไปลากมา เพราะมันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนอย่างผมก็ยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่อะไรอยู่ แต่ว่าน้อยลงไปเรื่อยๆ เด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทุนในธุรกิจพวกนี้ไม่มีทาง ก็ต้องตัดทิ้ง ทีนี้megatrend เนี่ยมีอยู่ช่วงประมาณสัก 20 ปีที่แล้วเนี่ย เมืองไทยเนี่ยกลายเป็นสังคมที่ <coughs> เจริญเร็วมากเร็วมาก ใช่ไหมตั้งแต่ยุคนาชาติ โตปีละ 10%ติดต่อกัน 3 ปี หลังจากนั้นก็ 7% รายได้บ้านเราเร็วมากพรวดขึ้นมา พอพรวดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สินค้าใหม่ สินค้าที่เคย โตช้ามากๆ เช่นห้างเนี่ย ห้างสมัยก่อนเนี่ยรุ่นผมเนี่ย คนไม่เข้าหรอกเข้าเซ็นทรัลไม่ได้แพงนู่นนี่ ชาวบ้านธรรมดาไม่มีใครเข้า การเติบโตก็เกิดเติบได้น้อย เพราะคนรู้สึกรายได้ไม่ค่อยพอใช่ไหม ก็แม้กระทั่งสะดวกซื้ออย่างเงี้ย สมัยก่อนคนก็ยังถือว่าแพง เดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดบางแห่งก็ยังถือว่าแพง เป็นซื้อโชห่วย แต่น้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ว่า threshold เนี่ยระดับของคนที่จะเข้า สะดวกซื้อเนี่ย จริง ๆ ของเมืองไทยนี่แทบจะผ่านกันหมดละ คือพูดง่ายๆคนไทยเกือบทุกคน รู้สึกว่าสามารถเข้าห้างสะดวกซื้อได้ร้านสะดวกซื้อ แต่ถ้าคุณไปดูเวียดนามก็ยังไม่เต็มยังเยอะยังมีรูมเยอะ พม่านี่ไม่ต้องพูดถึงยังแทบจะไม่มี ยังโชห่วยอยู่แต่พอรายได้เพิ่มพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ทุกคนมีรายได้เพียงพอที่จะใช้เขาก็จะใช้ เพราะสะดวกซื้อมันเป็นสิ่งที่อยู่ในยีน ว่าคนชอบสะดวกคนชอบของดีอะไรก็ว่าไปนะ ห้างก็เหมือนกัน พอถึงจุดหนึ่งคนธรรมดาก็เดินห้างห้างก็20ปีที่แล้วนี่อยู่ๆก็ แต่ก่อนเนี่ยผมจำได้ห้างเซ็นทรัลนี่นะ อยู่วังบุรพาตอนผมเด็กเลย แล้วก็มาอยู่สีลม5 ปี 7 ปียังไม่ขึ้นสักห้างเลยนะอยู่ๆ20 ปีที่แล้วมันขึ้นกันที 3-4 ห้างแล้วก็ขึ้นต่างจังหวัดด้วยทันที เพราะรายได้มันได้หมด ใช่ไหมเพราะรายได้มันเนี่ย คือรายได้ของคนมันจะมีอย่างนี้ มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าถ้าคุณไปศึกษาเกี่ยวกับ การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ กำลังพัฒนา มันก็จะมีโมเดลที่เขานับถือกันเลย โมเดลของอันนี้ก็คือว่าสังคมเนี่ยช่วงที่พัฒนาใหม่ๆเนี่ย มันก็จะมี คนงานจากท้องไร่ท้องนาเข้ามาทำงานโรงงาน ช่วงเนี้ย ตราบใดที่ยังคนในท้องไร่ท้องนายังเยอะอยู่ เงินเดือนก็จะไม่ค่อยขึ้นเพราะ มันมีคนงานเยอะเพื่อเปิดโรงงานขึ้นมาก็รับคนงานได้ เงินเดือนก็ไม่ค่อยขึ้นรายได้ก็ไม่ค่อยมาก มันก็จะบริโภคอะไรไม่ได้อะมันก็จะยากจนอย่างเงี้ย แต่พอถึงจุดหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยคนงานในท้องไร่ท้องนาหมดแล้วนะ ทีนี้แหละคนมันเริ่มขาดปุ๊บเนี่ย คุณจะเปิดโรงงานคุณก็ต้องดึงคนงานจากโรงงานด้วยกัน มันก็ต้องขึ้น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  ดึงแบบเอาคนรุ่นใหม่เข้าไปอะไรต่างๆจุดนั้นจะเป็นจุดที่อยู่ๆก็พรวดเลยอยู่ๆก็แบบว่า ค่าแรงเพิ่มพรวดใช่ไหม แล้วพอ อย่างเงี้ยพอขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาทอง เพราะว่า New Economy
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
New Economy คืออะไร ที่บริหารโดยมืออาชีพมีเครือข่ายมีนู่นมีนี่พวกค้าขาย ขายดีระเบิดเลยเปิดที่ไหนคนก็เต็มเปิดที่ไหนคนก็เต็ม นะเป็นช่วงที่แบบยุคทอง ผมก็ดูแล้วโอ้โหเมกะเทรนด์มาแล้ว ทั้งห้างแม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชนสมัยก่อนคนไม่เข้ากันหรอกมันแพงมันนู่นนี่ อยู่ๆก็คนก็เข้าโรงพยาบาลเอกชนเพียบ เปิดกันใหญ่เลยใช่ไหมโรงงาน ตั้งโรงงานขึ้นมาก็ คนงานสมัยก่อนเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่ไหนไม่เข้าก็เข้ากันแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นถ้าคุณไปดูเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ซูเปอร์สต็อกที่ผมเรียกนะ ในช่วง10กว่า20ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันโดดขึ้นไป10เท่าทั้งนั้นเลยหุ้นแต่ละตัวเนี่ย10เท่า10เท่าทั้งนั้น นะทั้งห้างเซ็นทรัลห้างอะไร10เท่าหมด โรงพยาบาลโรงแรมก็ดีขึ้นอะไรขึ้นเพราะว่าเมกะเทรนด์ของการท่องเที่ยว <coughs> สารพัดเลย นี่เป็นโอกาสทองผมเห็นแล้วผมบอกว่า เรารู้ละอะไรคือเมกะเทรนด์ อันที่สองคือหาผู้ชนะให้ได้ ทีนี้ผู้ชนะมันก็ต้องเป็นคนที่แบบ มันต้องมีความได้เปรียบที่ยั่งยืน นะหลายธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ หาผู้ชนะยาก เพราะมันเป็นธุรกิจที่มันแข่งขันกันแบบเสรีฟรี และไม่มีใครได้เปรียบด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม อย่างพวกห้างเนี่ยมันได้เปรียบเพราะว่าถ้าคุณใหญ่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณมีสาขาเยอะถึงจุดหนึ่งเนี่ย คุณจะต้นทุนถูกลงเยอะ คุณโฆษณาทีเดียวเท่ากับโฆษณา พันสาขาอีกเจ้าหนึ่งโฆษณาที โฆษณาได้100สาขาไม่คุ้มเลยก็โฆษณาไม่ได้ของที่จะล้อนขายในห้าง คุณเครือข่ายเล็กเขาไม่มีคนเอาไปขายให้คุณเพราะขายได้น้อย เขาจะโฆษณาเขาจะโปรโมชั่นเขาก็ต้อง เอาเข้าห้างใหญ่ สุดท้ายเนี่ยพวกนี้จะได้มีถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยคนแข่งไม่ได้ละ นะรวมถึงห้างพวก สมัยก่อนมีบิ๊กซีมีโลตัสมีอะไรก็เหมือนกัน ถึงจุดหนึ่ง คนแข่งไม่ได้ นะอันล่าสุดที่ไปก็นั่นน่ะอะไรนะที่อยู่ตรงรัชดาตรงเนี้ยห้างอะไรแทงตองอะไรอะไร ก็ต้องเลิกไปเหลือแค่ 2-3 แห่ง ใช่ไหม แล้ว วอลมาร์ทเนี่ยนะไปดูเลยครับ ถ้าในระดับอินเตอร์เนี่ยเขา ใหญ่มากเขามีทุกอย่าง แต่พอมาแข่งในตลาดหุ้นไทยในตลาดไทยหรือตลาดกำลังพัฒนา เขาไม่ได้เปรียบ เพราะเขาเล็ก เขาใหญ่ในอเมริกาแต่เขาเล็กในนี้ ต้นทุนก็สูงนู่นนี่สารพัด เพราะฉะนั้นจริงๆสู้ไม่ได้ทั้งที่ ถ้าคิดเป็นตัวนี้เขาใหญ่มาก แต่มาแข่งในตลาดเล็กๆอย่างนี้ เขาสู้ไม่ได้ อันนั้นรวมถึงการสงครามที่แบบทำไมอเมริกาไม่ชนะเวียดนาม เหนือสมัยก่อน เพราะคุณกำลังเข้าไปในเขตของเขา ใช่ไหมคุณจะเอารถถังไปก็ไม่ได้เพราะมันอยู่ในป่าบ้างอะไรบ้าง คุณจะยิงก็กลัวถูกประชาชนอะไรสารพัดสารเพข่าวสารข้อมูลคุณสู้ไม่ได้ มันถึงแพ้ไง เพราะฉะนั้นรัสเซียเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าสุดท้ายไปไม่รอดหรอก ทุกวันนี้อเมริกาไป รบในอัฟกานิสถานในอิรักต้องถอนหมด เพราะฉะนั้นไอ้รัสเซียเนี่ยเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่คอยดูเลย เสร็จตอนหลังไปไม่รอดโอเคไม่ได้พูดถึงนะแต่ก็กลับมาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องหุ้น ผมก็ดูละโอ้โหตัวนี้ก็ใช่ตัวนี้ก็ใช่ แล้วก็เราดูเดี๋ยวว่า มันจะเป็นเมกะเทรนด์คือโตยาวเป็น10 ปี และโตใหญ่มากเพราะว่าเรารู้ว่าสังคมที่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเนี่ยคนก็จะใช้พวกนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็ดูแล้วว่า ตอนนั้นวอลมาร์ทกำลังดังมากกำลังเป็นอันดับหนึ่งบริษัทที่ใหญ่ที่สุด Market Cap ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเราก็บอกว่าเฮ้ยแล้วทำไม ค้าปลีกไทย ในที่สุดมันก็ทั้งประเทศมันก็ต้องใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นไทย ทุกวันนี้ผมก็ยังคิดว่าวันหนึ่งก็ต้องใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใช่ไหมเพราะมันเป็นสินค้าที่คุณใช้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยังไม่หมดทั้งประเทศใช่ไหมตามอำเภอต่างๆก็ยังไม่มีอะไรเงี้ย แต่มันคิดไปว่าคุณต้องรวยถึงจุดใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้เมกะเทรนด์พวกนี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นยุคๆไงที่อเมริกาเนี่ยถ้าคุณไปศึกษาคุณจะเห็นเลยว่า ยุคแรกๆเนี่ยน้ำมันเนี่ยบริษัทน้ำมันนี่ใหญ่มาก ไอ้พวกไอ้ Standard Oil อะไร Oil ไอ้คนที่รวยที่สุดในอเมริกาเนี่ยคือเจ้าพ่อน้ำมัน คาเนกี้พวกอะไรชื่ออะไรที่ดังๆทั้งหลายเนี่ยที่ตอนนี้มีทุนมีอะไรต่างๆพวกนี้มาจากน้ำมัน ต่อมามันก็จะเป็นแบงก์เป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็มียุคหนึ่งก็ สื่อสาร แต่สื่อสารอยู่สั้นมากแป๊บเดียวก็กลายเป็นไฮเทคแบบ โซเชียลมีเดียพวกอินเทอร์เน็ตพวกอะไรต่างๆใช่ไหมคือมัน up ขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้เมืองไทยเนี่ยมันก็จะ follow เลยเมืองไทยสมัยก่อน เอาแรกๆเลยนะ พวกสิ่งทอพวกอะไรรวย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 ใช่ไหม
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ใน คอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหาการลงทุนตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081 173 9000 081 173 9000 โทรมาได้เลยนะครับ